ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ กำลังเอาแท้งมาล้างนะครับ พอดีว่าพรุ่งนี้มีรับงานออกไปไกลนะ ไปถึงรัฐโอไฮโอนะครับ ระยะทางประมาณ 800 ไมล์หรือประมาณ 1,300 กิโลเมตรครับผม แต่ว่าค่าล้างที่นี่ค่อนข้างแพงครับ ตอนแรกผมมี 2 ตัวเลือกนะ มันมีทางผ่านมาค่าล้างประมาณ 4,000 บาทครับ เพราะว่าเคยล้าง แต่เขาไม่มีที่เป่าแห้งหรือไม่อะไรนะ คือเราต้องมาทำเอง ผมก็เลยมาที่นี่ครับ เพราะว่าตัวเองเคยมาล้างแต่ไม่ได้รู้ราคา เพราะว่าปกติก็จะส่งบิลไปให้ที่บริษัทนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปหักออกจากเงินเดือนผมเองนะ แต่พอรู้ราคาแล้วโอ้โห แพงกว่ากันตั้งเยอะ อันนี้ 409 เหรียญครับ ในกรณีที่แบบไวสุดนะ ไม่มีของเหลือนะ ถ้ามีสินค้าเหลือก็จะชาร์จอีกราคาหนึ่งนะครับ 409 เหรียญเป็นเงินไทยที่ประมาณเกือบเกือบ15,000 บาทครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยคือถ้ามันไม่มีตัวเลือกอ่ะบางทีเราก็ต้องมานะครับ แต่ว่าถ้ามันมีตัวเลือกบางที ถ้าอ้อมนิดหน่อยเราก็ไปล้างที่ที่มันถูกกว่าได้นะ แต่ว่า มันก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่ถึงขั้นขาดทุน เพราะว่าโหลดงานที่จะเอาไปส่งพรุ่งนี้นะฮะ ระยะทาง1,300กิโลเนี่ยครับ จ่ายมาที่200,000กลางๆนะครับผมค่าขนส่ง ค่าล้างโดนแค่14,000 15,000ก็ยังพอโอเคอยู่ครับ แต่ว่าเราจะประหยัดได้อีกถ้าเราไปล้างที่อื่น โอ้ไม่ใช่สิ แพงกว่านั้นครับ บวกออกมาแล้วภาษี 22 เหรียญออกมาที่ 424 เหรียญครับผม ค่าล้างของผมรอบนี้ก็ประมาณ 15,000นิดๆครับ เฮ้ย แต่ที่ตกใจกว่าราคาของตัวเองเนี่ย ก็คือแท้งคันข้างๆ ทุกคนเป็นรถ tanker แบบนี้นะครับเนี่ย เหลือน้ำมันซอยมาครับ ทั้งหมด 200 แกลลอนหรือประมาณ760 ลิตรครับเนี่ยที่เห็นในถังนี้นะฮะ ทุกคนเชื่อไหมว่าสถานที่ล้างแท้งชาร์จเขาทั้งหมด 3,000 เหรียญครับ ผมเห็นในบิลเมื่อกี้โชว์ให้ดูนะ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ 109,800 บาทครับ ก็คือเกือบ 101,000อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ ของผมเนี่ยเขาบอกว่า 400 นี่คือแบบถ้าไวสุดนะ แต่ถ้าผมมีผงหรืออะไรเหลือมาด้วยเนี่ย ก็จะชาร์จเพิ่มครับ หรือว่าจะใช้เวลาล้างเพิ่มก็จะชาร์จเพิ่มอีก100ดอลหรือประมาณ 3,000 กว่าบาท ซึ่ง โคตรแพงเลยทุกคนเนี่ย เห็นไหมบางทีเนี่ยค่าขนส่งแพงแต่ว่า งานหรือธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยยิ่งราคาขนส่งสูงอะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้มันก็จะชาร์จแพงเหมือนกัน แต่ปกติมันจะไม่แพงขนาดนี้ครับ ปกติผมล้างที่อื่นอะ ร้อยกว่าเหรียญ3,000 4,000เองอะแต่ที่นี่ค่อนข้างแพงหน่อย ก็ปกติผมจะไม่รู้ราคาเพราะว่าเสร็จเนี่ยเขาจะส่งบิลไปที่บริษัท แล้วเดี๋ยวบริษัทไปเอาออกจากเงินเดือนผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ตามเช็ค แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปถามเขา คือถ้าเราไม่มีตัวเลือกอ่ะเราก็ต้องมาล้างครับ แต่ว่าอันเนี้ยทางผ่านมามันมีหมด2ที่ เดี๋ยวผมต้องไปล้างที่นั่นรอบหน้ามาที่นั่นประมาณ 4,000 บาทครับ ค่าล้าง ก็ไม่เป็นไร ถ้าอย่างสมมุติว่าโหลดใกล้ๆแล้วมันจ่ายไม่ดีอันนี้ทำให้กำไรเราเหลือน้อย แต่ว่าถ้าโหลดมัน รอบหน้านี่โหลดไปจ่ายเกือบ200,000ครับผม 5,000 กว่าเหรียญนะเกือบ 6,000 เหรียญครับระยะทางพันกว่าไมล์ นี่ เขาชี้ผมดูแม่งตกใจเลยเห็นไหม ในถังเนี่ยนั่นนะ <laughs> ชาร์จมาได้ไง 2,900 เกือบ 3,000 เหรียญ เวลาเนี่ยฮะเวลาลงของหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ต้องคอย make sure มั่นใจครับว่าสินค้าหมดถ้าไม่งั้นเราจะ เสียค่านะ ถ้าเราเป็นเจ้าของรถเราก็ต้องเสียค่าทิ้งนะครับ เวลาที่มีสินค้าหลงเหลือมา แต่ถ้าเป็นกรณีรถบริษัทก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือเอามาทิ้งเลยบางทีบางครั้งลูกค้าของเต็มอย่างเงี้ยเหลือนี่เหลือหน่อยเขาก็จะเอามาทิ้งเลยนะครับ บริษัทก็ รับผิดชอบไป แต่ถ้าเป็นรถตัวเองเนี่ย ผมก็ไม่ทราบมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทเขาอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ใช่ความผิดของเขาหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือทางลูกค้าหรืออะไรก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบอะไรเงี้ย อ๋อ รถไฟอเมริกาทุกคน ปกติรถไฟในอเมริกาจะยาวมากนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าขบวนนี้ยาวหรือเปล่า โอ้ขบวนนี้ก็น่าจะยาวครับ ประเทศใหญ่นะ ขนเที่ยวหนึ่งนี้ต้องคุ้มเลยครับ ลากทีนี่แบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลย คงจะมูลค่ามหาศาลเลยนะนี่ แต่ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาล้างแท้งราคามันก็จะประมาณนี้ฮะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ10,000หมื่นนิดๆอะไรเงี้ย ถ้าถามว่ากำไรเหลือไหมเหลือครับ เพราะว่าค่าขนส่งค่อนข้างแพงนะ พวกงานแท้งเนี่ยครับ แต่ว่าค่าล้างมันก็ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับของราคาโหลด ก็ยังเหลือกำไรอยู่เยอะอยู่ครับ สุดปลายทางแล้ว อย่างงานหน้านี่ที่จะไปนี่ก็ขนเป็นแป้งครับ แป้งเนี่ยราคาจ่ายค่อนข้างดีอยู่แล้ว ค่าน้ำมันก็ค่อนข้างดี ระยะทาง700เกือบ800ไมล์ครับ ประมาณพันนิดๆ แล้ววันนี้วิ่งเปล่ามาไม่ไกลด้วยแค่100กว่าโลเอง ที่เหลือก็คือรับงานเสร็จแล้วเดี๋ยววิ่งไปส่ง ใช้เวลาประมาณวันนิดๆครับ เพราะว่า วันหนึ่งจะวิ่งได้ประมาณเกือบเกือบ700ไมล์นะ แต่ระยะทางเนี่ยเกือบเกือบ800ก็คืออาจจะวิ่งเต็มวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็เหลือไว้สักร้อยร้อยนิดๆ100กว่าไมล์ เพื่อที่จะวิ่งไปส่งลูกค้า หลังจากนั้นก็อาจจะตีกลับมาครับ แต่อาจจะไม่ตีเปล่ามาสุดอาจจะวิ่งกลับมาที่อิลลินอยส์เพื่อมารับงานอื่น นะพวกแท้งพวกนี้ก็เป็น food grade นะครับ หรือเกรดอาหารนะ ขนพวกน้ำมันพวกเซรั่มน้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ครับ เหล้าอะไรเงี้ย หลายอย่างอยู่ครับ พวกแท้ง สถานที่นี้ก็เป็นที่รับล้างแท้งโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ล้างรับตู้นะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดตัวสั่นของนะครับ ให้เศษฝุ่นออกให้หมดนะ ระหว่างเขาล้างครับ จะได้ไม่มีเศษเก่าหลงเหลือ โอเคฮะ เดี๋ยวล้างเสร็จก็เป่าแห้งล็อกซีลแล้วก็ ไปรับสินค้าต่อไปครับผมพบกันใหม่ครับ